การจากไปของคนที่รักไม่ใช่การสูญเสียทั้งหมดนะครับ เพราะความทรงจำและความรักที่พวกเขามอบให้คุณ ยังคงอยู่ในใจคุณตลอดไป เสียใจได้เต็มที่ไม่เป็นไรนะ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาหรอก การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณรักเขามากแค่ไหน ถึงแม้พวกเขาจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ทุกสิ่งที่คุณทำด้วยกัน ทุกคำพูดและความห่วงใย จะยังคงเป็นแสงสว่างในวันที่มืดมนของคุณเสมอนะครับ การสูญเสียไม่ใช่จุดจบของความรัก มันคือบทพิสูจน์ว่าความรักนั้นเคยมีอยู่จริง และจะยังอยู่ในใจคุณต่อไป อย่ารีบตัดสินว่าตัวเองต้องหายเศร้าภายในวันเดียว ความรู้สึกของคุณสำคัญที่สุด ใช้เวลาให้เป็นเพื่อนกับความเจ็บปวดได้เลยนะ ถึงแม้โลกจะดูมืดมนไปสักพัก แต่คุณยังมีดาวดวงเล็กๆ ที่ชื่อว่าความทรงจำดีๆ คอยส่องทางให้คุณเสมอนะครับ การจากลาไม่ใช่การลบเลือน แต่คือการเปลี่ยนสภาพและสถานที่ของความรัก จากข้างกายไปสู่ในหัวใจแทน คุณไม่ต้องฝืนยิ้มหรือเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียวหรอกนะ แบ่งปันมันออกมาได้เสมอ เพราะนั่นคือวิธีเยียวยาที่ดีที่สุด คนที่จากไปคงอยากเห็นคุณมีชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง ไม่ใช่เพราะลืมพวกเขา แต่เพราะรักษาสิ่งที่พวกเขาเคยมอบให้ไว้ ให้ดีที่สุดต่างหาก ความเศร้าวันนี้คือร่องรอยของความรักที่ยิ่งใหญ่เลยนะ อย่าตำหนิตัวเองที่รู้สึกแบบนี้ ให้มันเป็นพลังให้คุณก้าวต่อไป คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ยังมีคนรอบข้างที่พร้อมโอบกอดคุณ และคนที่จากไปก็ยังมองคุณอยู่ห่างๆด้วยความภูมิใจ ดูแลตัวเองดีๆนะ บางครั้งการพูดถึงคนที่เสียไป ก็เหมือนการได้พบพวกเขาอีกครั้งในใจคุณ อย่ากลัวนะครับที่จะระลึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้ง เก็บความทรงจำดีๆไว้ ความรักไม่เคยหายไปไหน มันก็แค่เปลี่ยนรูปแบบจากการอยู่ด้วยกัน เป็นการเดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่เติบโต และพร้อมจะเข้มแข็ง เพื่อคนที่จากไป และคนที่ยังอยู่ ให้เวลากับตัวเองได้เต็มที่เลยนะ ไม่มีใครกำหนดได้ว่าความเจ็บปวดจะต้องจบเมื่อไหร่ คุณทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ ทุกย่างก้าวที่คุณเดินต่อไป คือการบอกกับคนที่คุณรักและเขาจากไปแล้วว่า ความรักของพวกเรายังมีชีวิตอยู่ และนั่นคือสิ่งสวยงามที่สุด ดูแลตัวเองให้ดี